อ้าวครับผม ขั้นตอนต่อไป ที่ทำให้ปลาสดนะครับ ความสะอาดนะครับผม มาล้างอีกนะครับ หลังจากเฮาหมักแล้ว ได้เวลาที่เฮากำหนดไว้แล้วนะครับ เวลาต้องเป๊ะนะครับ ที่ของผมเก็บได้โดนเพราะหยัง ผมเฮ็ดสะอาดสะอาดนะครับ บ่ให้เลือดตกค้าง เอาหลังจากเฮาหมักแล้วนะครับ เฮาก็เอามาใส่ล้างน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้ย กว่าจะได้ปลาทูแต่ละตัวไม่ง่ายนะครับคุณลูกค้า ของผมต้องมาตรฐานที่สุดนะครับ ล้างอีกรอบหนึ่ง มาตรฐานไว้ สะอาดไว้ บ่เหม็นบ่คาว พอเฮาใส่น้ำแล้ว เฮาก็มาเอาจับหางปลานะครับ คุณลูกค้า จับหางปลานี่ ยกขึ้นมา แล้วก็เปิดปากออกให้น้ำเกลือออกนะครับผม เฮาล้างแต่ภายนอกก็จะมีไส้หลงเหลือ เฮาก็เอาออกให้หมดนะครับ เอาออก เฮาก็เปิดปาก เขย่า เขย่า เขย่านะครับ ให้น้ำเกลือออก เฮาก็เอาลงไว้ ก็จะได้เร่งเวลา เร่งภาพ เร่งวิดีโอให้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อกระชับเวลานะครับ บัดทีนี้เฮาก็เอาเข่งมาเรียงนะครับ เสร็จแล้วเฮาก็มาจับคัดไซส์ปลานะครับ เข้าเข่ง มันจะบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับ เฮาก็จับหักคอ จับหักคอแล้วเฮาก็ยัดเข้าในเข่งนะครับ เปิดปากอ้าไว้ เพื่อเวลาเฮาให้สะเด็ดน้ำ หนึ่งมันจะคายน้ำออกได้ง่ายครับ จะบ่เมียกนะครับ เฮาก็เอาลงตะแกรงลงนึ่งเลยนะครับ เอิ้นว่าหยัง เตียง เตียง เตี้ยว เตี้ยว <laughs> นี่ละ เฮาก็เอาลงแล้วนะครับ จับเรียงให้สวยงาม ให้แน่นนะครับผม ยาวๆ กันไป ทีนี้เฮาก็เอาลงหม้อเลยครับ เฮาตั้งไฟรอแล้วนะครับ ไฟนี่ผมจะใช้เป็นไฟฟืนนะครับ บ่ได้ใช้ไฟแก๊ส มันจะหอมควันนิดๆ ครับ เป็นเอกลักษณ์ของปลาทูผมเลย ไฟนี่เฮาต้องเล่นไฟให้เป็นนะครับ ภาษากลางๆ เฮาก็เร่งไฟผ่อนไฟนี่นะครับ เพื่อให้ปลาเฮางามนะครับ บ่แตกบ่หยัง เฮาก็ปิดฝาหม้อไว้นะครับ ให้รอเวลานะครับ รอเวลาปลาทูสุกนะครับผม บัดทีนี้พอถึงเวลาปลาทูสุกแล้ว เฮาก็เอาขึ้นมานะครับผม เอามาผึ่งไว้นะครับ